เป็นท่าเรือที่จะไปล่องเรือ ก็คนเยอะมาก คนเยอะมาก ก็นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควร อันนี้ก็บรรยากาศเรือที่จะล่อง ก็แดดยังจ้าอยู่เลยนะ ก็มันจะมืดก็ประมาณ5 ทุ่มอะครับ นี่หมาน้อย อันนี้ผู้คน ก็มีเรือมันก็มีหลายราคาครับ ก็จะเป็นแบบทริป2 วัน 2 วัน คือนั่งได้ตลอดเลย อยากนั่งเมื่อไหร่ก็มานั่งได้ ก็ใช้200 SEK ตระกูลที่นี่ก็จะเป็นเงินตระกูล SEK ก็จะอยู่ที่ประมาณคูณ 3 ก็ถ้า 400 ก็คูณ 3 ก็ตก 1,200 ประมาณ 1,200 บาทครับ รถก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวอลโว่มินิเบนซ์ที่นี่ก็เอาเบนซ์มาทำแท็กซี่ บรรยากาศรอบๆเมืองก็ถือว่าสวยงาม ครับก็เดี๋ยวอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะไปล่องเรือ แต่ที่ล่องเนี่ยจะเป็นแบบใช้เวลาแค่ประมาณ 2 ชั่วโมง ก็จะอยู่ที่คนละ 220 SEK ก็ตกประมาณคนละ 600 กว่าบาท ตอนนี้ถือว่าแดดจัดค่อนข้างจะแดดจัด ก็ทุกคนก็ที่นี่ก็จะชอบนั่งอาบแดดกันนะ ก็ปกติบ้านเขาจะค่อนข้างจะหนาว อยู่ในช่วงเดือนนี้เดือนหน้าอีก 3 เดือนเนี่ยก็ค่อนข้างจะอากาศดีปกติถ้าช่วงเดือนธันวาก็จะลบอยู่ประมาณสักลบถึงลบ 20 องศาครับ ก็ดูบรรยากาศรอบๆครับ